กลับเข้าสู่ช่วงรวยกับหุ้นนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยย่อตัวลงไปปิดตลาดอยู่ในแดนลบนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายเบาบาง เพียงแค่ สามหมื่น ล้านบาทนะคะ ติดลบลงไป สองจุดแปดสี่ จุด ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสามจุดแปด จุดนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ต้องจับตาเรื่องการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์หรือไม่นะคะ และจะมีผลต่อตลาดหุ้นยังไงนะคะ ไปพูดคุยกันเลยนะคะ กับคุณรณกฤตสารินวงศ์กรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ เอ อี ซี ค่ะ คุณรณกฤตสวัสดียามเช้าค่ะ
หมวยสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยปิดตลาดอยู่ในแดนลบนะคะ กลางสัปดาห์นี้มีเรื่องการประชุมขึ้นดอกเบี้ยของเฟดค่ะ มองว่าทิศทางแนวโน้มจะขึ้นดอกเบี้ยไหมและตลาดหุ้นไทยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในตลาดหุ้นบ้านเราจะมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ก็มีประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักนะฮะที่ตลาดหุ้นที่เราคาดไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคุณหมวยครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์เนี่ยก็คงจะชะลอตัวไปตามปัจจัยเรื่องการรอ ผลการประชุมของเฟดนะครับว่าจะออกมาในรูปไหนซึ่งผมคิดว่าก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงประมาณสักวันพุธ นะหลังวันพุธไปแล้วคงจะทราบผลว่าเป็นยังไงนะครับแนวโน้มเป็นยังไงบ้างก็ส่วนใหญ่ประเมินกันว่าน่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกสักสักช่วงหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็ถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยไปเนี่ยผมก็คิดว่าตลาดหุ้นก็คงจะคลายความกังวลไประดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ถูกประเมินว่าเดี๋ยวเดือนเดือนหน้าต้องขึ้นอีกประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น ผมว่าหลังจากผ่านวันพุธนี้ไปเนี่ยคงต้องมาจับตาดูทิศทางตลาดโดยรวม แต่ผมคิดว่าดูจากในภูมิภาคแถวบ้านเราแล้วเนี่ย ภูมิภาคเอเชียในช่วงนี้ จะไม่ค่อยดีนะคุณหมวยครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างบ้านเราเองก็จะเห็นว่า วอลุ่มการซื้อขายเบาบางมากเบาบางมาเป็นเดือนแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไปดูรอบบ้านจะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายของนักลงทุนต่างประเทศรอบบ้านเราเองเนี่ย ก็มีเข้ามาน้อยมากนะนักหมวยฮะเม็ดเงินเนี่ยกลายเป็นว่าไปไปลงทุนทางฝั่งยุโรปและอเมริกาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นเป็นสถานที่ไปเป็นตลาดที่ได้รับความนิยมมากกว่านะฮะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่านักลงทุนในช่วงนี้เองก็คงจะต้องลงทุนอย่างระมัดระวังเน้นไปที่หุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กเป็นหลัก อย่าไปใส่ที่หุ้นใหญ่มากครับเพราะว่าวอลุ่มตลาดน้อยแบบนี้เนี่ยการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่บางทีอาจจะไม่ประสบความสำเร็จและตอนนี้ ก็ขอให้เลือกหุ้นที่เน้นไปในเรื่องหุ้นของผลประกอบการไตรมาสที่สองนะครับว่า ว่ามีอะไรบ้างที่ที่เด่นขึ้นมาขอให้พยายามจับทางจับข่าวดูหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ครับคุณหมวยครับ
ค่ะ ถ้าขึ้นตามที่ตลาดคาดตลาดหุ้นไทยจะร่วงแรงไหมคะ
เอ่อคงไม่แรงมากครับคุณหมวยครับก็อาจคือตลาดหุ้นไทยเองก็วิ่งแคบๆอย่างนี้มาแล้วคือถ้าเกิดว่าขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยนะฮะตลาดหุ้นไทยก็อาจจะมีช่วงของการปรับตัวลดลงมากรอบอาจจะอาจจะย่อลงหน่อยเช่น กรอบอาจจะเป็น หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งห้าห้าศูนย์ โดยประมาณนะครับคงอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะจริงๆปัจจัยลบต่างๆก็ไม่ได้มีมากอะไรก็อาจจะเป็นปรับช่วงลงมาเพราะว่า แล้วก็มองว่าถ้าเกิดมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องในเม็ดเงินต่างประเทศจะออกไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ความกังวล แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรครับคุณหมวยครับ เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยอเมริกาก็คุยกันมาเป็นปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าก็คงจะอาจจะมีย่ออาจจะมีการ sell บ้างนิดหน่อย เพื่อที่ลดความเสี่ยงของพอร์ตนั่นเองครับคุณหมวยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะกลยุทธ์ก็คือเลือกที่จะ trading หุ้นขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กที่คาดหวังว่าผลประกอบการจะดีนะคะ ถ้าเกิดว่าให้ทางบริษัทหลักทรัพย์ เอ ซี สแกนให้นะคะในแง่ของพื้นฐานที่ถือว่าโอเคนะคะ
ครับ
มีตัวไหนบ้างคะที่จะเป็น top pick ในสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ
ผมคิดว่าหุ้นที่จะประกาศผลประกอบการก่อนเลยเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในกลุ่ม เกษตรบางบริษัท เช่น เอ่อเอ่ยชื่อเลยนะ เช่นบริษัทน้ำตาลขอนแก่น อันนี้เนี่ยจะประกาศงบประมาณสักสักเอ่อก่อนเพื่อนเลยนะฮะ คืองบก็จะเป็นงบไตรมาสที่สองนะฮะ ซึ่งซึ่งตรงนี้จะทำให้ตัวน้ำตาลขอนแก่นเนี่ยเราประเมินว่าเป็นช่วงที่เขามีหีบอ้อยเยอะ ผลประกอบการเขาจะออกมาค่อนข้างดี แล้วก็น่าจะเป็นผลประกอบการที่ทุบสถิติในรอบหลายไตรมาสนะ เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนจะลองเลือกหุ้นที่ผลประกอบการดี ที่คาดว่าจะผลประกอบการดีเนี่ยลองดูน้ำตาลขอนแก่นหรือ เค เอส แอล นะครับ
ค่ะ
นอกนั้นนอกนั้นถ้าเกิดนักลงทุนจะ ไปเก็งกำไรหุ้นสถาบันการเงินเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น leasing ยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ เพราะว่า leasing เองในบางบริษัทเนี่ยมี พี อี ไม่สูงนะครับ เช่นพัฒนา leasing หรือ ไอ เอฟ เอส leasing อันนี้เป็นหุ้นที่มีค่า พี อี ไม่สูงประมาณ สิบเอ็ด เท่า ผมว่าลงทุนได้ และเป็นหุ้นที่ไม่ใหญ่ด้วยครับคุณหมวยครับ ก็ประมาณนี้นะฮะที่ที่จับตาดูครับ
ค่ะสำหรับข่าวที่จะมีการลอยตัวราคาน้ำตาลจะส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มน้ำตาลยังไงคะ
จริงๆแล้วก็ผมว่าก็มาทำให้ราคาน้ำตาลเนี่ยเป็นไปตามตลาดโลกมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็มันจะเป็นการบริหารสเปรดของน้ำตาลเองได้ค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ประเด็นนี้คุยกันมานานแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่า แต่ก็ถือว่าก็เป็นผลดีกับทางผู้ผลิตน้ำตาลเอง ว่าผู้ผลิตน้ำตาลสามารถจะบริหารต้นทุนได้นะครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่าตัว เค เอส แอล เมื่อวานนี้ก็จะปิดตลาดปรับตัวบวกขึ้นมาค่อนข้างแรง แล้วก็ยังจะสามารถที่จะเข้าไป trading ได้เหรอคะ
คือน้ำตาลขอนแก่นเองเนี่ยนะครับ ราคา เค เอส แอล เนี่ยถ้าเราย้อนดูเนี่ยนะครับ ราคาก่อนหน้านี้เคยสูงถึงประมาณ เกือบเกือบเจ็ดบาทห้าสิบนะครับ เพราะการที่ราคาปัจจุบันอยู่ที่ห้าบาทเจ็ดสิบ ผมว่าผมว่าเป็นราคาที่ under value แล้วก็ประเมินดูจาก consensus ของโบรกเกอร์เองเนี่ยเฉลี่ยมาอยู่ที่เจ็ดบาทนะคุณหน่วยครับ เพราะราคาตรงนี้ของ เค เอส แอล ผมว่าเป็นราคาที่ยัง under value แล้วก็ยังไม่แพงเท่าไหร่ครับ
ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
ครับก็ขอเน้นเป็นการ trading ไปก่อนในช่วงนี้ถึงช่วงกลางสัปดาห์ เพราะว่ารอผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แต่ว่าตลาดที่น้อยแบบนี้เนี่ยเราอย่าเล่นหุ้นใหญ่ครับเล่นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กจะเป็นการปลอดภัยและกำหนดจุดในการ stop loss ไปด้วยถ้าเกิดตลาดผันผวนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณรณกฤตสารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์ เอ อี ซี กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ เรายังคงต้องจับตาการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ค่ะ ซึ่งตลาดคาดว่าน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยตามคาดอีก ศูนย์จุดสองห้า basis point นะคะ และก็ถามว่าถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยจะมีผลต่อตลาดหุ้นยังไงนะคะ อาจจะไม่ได้เกิดแรงแพนิคน่ากังวลใจมากนักนะคะ เพราะว่าจริงๆตลาดก็ได้มีการปรับฐานลงมาต่อเนื่องนะคะ ซึ่งให้แนวรับไปที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดนะคะ ยังคงสามารถที่จะเก็งกำไรได้หุ้นที่คาดว่าจะมีการประกาศผลประกอบการดีนะคะ โดยหุ้นในกลุ่มของน้ำตาลน่าจะเก็งกำไรได้ แล้วก็เลือกเป็นตัว top pick คือตัว เค เอส แอล นั่นเองนะคะนี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามประเด็นเศรษฐกิจนะคะ และการลงทุนในตลาดหุ้นได้ ในรายการตื่นมารวย เจ็ดโมงสิบห้า ทาง Nation ที วี นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้ว พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ